นิยามความรักสำหรับหนู หนูว่า ความรัก ก็คือความรัก แล้วแบบ หนูเชื่อในรักแรก แต่ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนแรก
รักแรกเลยคือแบบเป็นความรู้สึกที่รู้แบบ รู้สึกถึงความเจ็บจี๊ดแบบตอนที่น้องเขาไม่อยู่อะตอนแรกที่แบบเขาไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็มีโทษตัวเองว่าพอเราดูแลเขาไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
สำหรับจูความรักเป็นอะไรที่พิเศษ มันเป็นสิ่งที่ ทำให้เรามีหลากหลายอารมณ์ ทั้งมีความสุขแล้วก็เศร้า คนนี้จะต้องเป็นคนนำ คนนี้จะต้องเป็นคนตาม วันไหนที่ใครรู้สึกเข้มแข็งกว่า คนนั้นก็เป็นผู้นำได้ วันไหนที่ใครรู้สึกอ่อนแอกว่า คนนั้นก็เป็นผู้ตามได้ แต่เขาจะต้องโอบกอดกันและ ผ่านอุปสรรคหลาย ๆ อย่างไปด้วยกันให้ได้
ก็เธอเก่งขนาดเนี้ยจะห้ามใจยังไงไม่ให้ก็เธอเอาไว้ ก็ยกทั้งหัวใจให้แค่เธอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิลค์ พรรษานะคะ รับบทเป็นคุณวาฬค่ะ
เลิฟค่ะรับบทเป็นแมวน้ำค่ะ
ค่ะจูค่ะรับบทเป็นต้นน้ำค่ะ
ก็เธอเก่งขนาดเนี้ยจะห้ามใจยังไงไม่ให้
ตัวละครของวาฬนะคะ เขาก็ เขาทำงานประจำมาก่อน แล้วมีวันหนึ่งที่แบบว่าได้สูญเสียคุณพ่อไป เขาก็เลยต้องมาสืบทอดทำกิจการร้านชำต่อจากคุณพ่อค่ะ แล้วก็ สำหรับหนูหนูคิดว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับคุณวาฬ แล้วก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับหนูตรงที่ว่าเราต้องมาเป็นเจ้าของร้านชำ เจ้าของร้านชำต้องทำอะไรบ้าง ต้องแบบคอยเช็คไหมว่าสินค้าหมดยังไง ขายของยังไง เราต้องรู้ไหมว่าออเดอร์เก่าๆที่คุณพ่อเคยทำไว้อย่างเช่น มันจะมีแบบในต่างจังหวัดก็จะมีแบบว่าเอ้ยพี่เอานี่เอานี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวรวบยอดเลยไปจ่ายสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่ใหม่ที่แบบวาฬเองก็งงว่าฮะมีแบบสิ่งนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยเหรอ ความวาฬหนูว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบถูกเอาเปรียบ และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซื่อตรงกับตัวเอง แล้วก็ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าเขาคงสงสัยว่าเฮ้ยมันได้ด้วยเหรอ มันแฟร์เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีปมแบบว่าความรู้สึกผิดหรือว่าความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวของวาฬด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เสน่ห์ของแมวน้ำคือเป็นคนที่ น่ารัก friendly มีความเป็นคนไทยสูงมากที่แบบรู้จักทุกคนในซอยช่วยเหลือทุกคนในซอย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เวลาคนดูดูอ่ะ ก็น่าจะตกหลุมรักกับเสน่ห์นี้ที่แบบเป็นคนชอบช่วยเหลือคนเป็นคนใช้ใจทำอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่รู้สึกว่าเป็น เสน่ห์ในตัวแมวน้ำ
ต้นน้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความนิ่ง แล้วก็ส่วนเส้นเรื่องของต้นน้ำเนี่ยคือเขาคบกับชมพูเป็นแฟนกันแล้วก็ไม่ได้บอกความลับนี้กับใครจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมีเพื่อนสนิท ของเราที่เป็นคนที่รู้อยู่คนเดียวแต่ ในใจเราลึกๆก็รู้สึกว่า เราอยากเปิดเผย กับครอบครัวของทางชมพูด้วยซึ่งพอ มันเป็นแบบนี้มันเลยกลายเป็นคอนฟ lict ที่ว่าเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยากจะ ให้เขาบอกทางที่บ้านเขานะแต่ ก็รู้ว่าถ้าพูดแบบนั้นไปเขาก็คงแบบอึดอัดใจอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงที่บ้านเขาจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกับการแบบที่ผู้หญิงกับผู้หญิงจะต้องมาชอบกัน
ต้องกลัว เพราะเธอน่ะเก่งที่สุดแล้ว
สามคำกับ character เราเหรอคะ ไม่ยอมแพ้
รับ service
รักมุ่งมั่น
รางวัลคนเก่งให้กับเธอ
ของตัวหนูเองนะคะ คุณวาฬอายุไม่ได้ไกลจากตัวหนูเท่าไหร่ แล้วด้วยประสบการณ์ของเขา เขาจะแบบ เล่าเรื่องแบบผ่านการทำงานประจำมาก่อน ซึ่งหนูไม่เคยผ่านตรงนั้นมา เลยรู้สึกว่าอาจจะมี detail เล็กๆน้อยๆที่อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์แบบการขัดแย้งในการทำงานอะไรก็ตามตรงนั้น เราเลยรู้สึกว่ามันมีความอึดอัด เป็นผู้ใหญ่แบบมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยอย่างเงี้ยเหมือนหนูได้ลงไปตรงนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าคุณวาฬนี่ผ่านมาได้ถือว่าเก่งมากๆเลยนะ กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะแบบยึดความเป็นแบบยุติธรรมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเขาต้องมาสืบทอดกิจการกับคุณพ่อ ทำให้รู้เลยว่า มันก็ยิ่งไม่ง่ายอ่ะที่เราแบบทำงานประจำมาตลอดแล้วเราต้องมารับทำหน้าที่อะไรสักอย่างที่ต้องมีความรับผิดชอบสูงขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้ค่ะเหมือนค่อยๆเรียนรู้ไปกับคุณวาฬ ว่าแต่ละวันในการที่เราต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยสิ้นเดือนนี้ฉันต้องใช้หนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าสั่งของอะไรก็ตามเนี่ยมันหาเงินมันก็เหมือนวันต่อวันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความกดดันอีกรูปแบบหนึ่งที่หนูเจอ
แมวน้ำไว้เรียนรู้เยอะเลย แบบตัวเลิฟเองเป็น introvert แต่แมวน้ำคือแบบ extrovert มากๆอะไรเงี้ยก็ได้เรียนรู้ถึงแบบความ friendly ของเขา ความเข้าถึงง่าย ความ เป็นมิตรกับทุกคนมากๆในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในร่างกาย รวมถึง ความสามารถที่จำเป็นต้องเป็นณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ มันท้าทายมากเลยครับ จริงๆก็ไม่ได้ถือว่าเรียนรู้ขนาดนั้น คือตัวพี่ทีมงานเขาก็จะมาอธิบายหน้ากองว่าหน้างานเนี่ยว่าเครื่องมือนี้คืออะไรใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเอาเข้าในชีวิตจริงอ่ะก็คงไม่ได้ทำแบบว่าเลื่อยไม้ใดๆเลยค่ะ
เหมือนเปิดโลกใช่ไหมได้ทำอะไร
เปิดโลกใช่แต่จริงๆตัวแมวน้ำเองจะมี ปมลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งน่าจะอยู่ใน EP ท้ายๆ
ของต้นน้ำเนี่ยจูรู้สึกว่าจูเรียนรู้ที่ได้โตขึ้น ได้ นิ่งขึ้น เพราะว่าเหมือนตัวต้นน้ำเองเนี่ยเขามีความรับผิดชอบสูง แล้วก็เป็นพี่สาวที่ต้องดูแลน้องชายด้วย เราก็แอบรู้สึกว่า คือจริงๆจูก็มีน้องชาย แต่ว่าจูก็รู้สึกว่า เรามีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะเพราะว่าปกติอยู่กับน้องเราก็จะแบบออแอออแอกับน้องอะไรอย่างเงี้ยตลกตลกใช่ ส่วนในเรื่องครอบครัวจูรู้สึกว่าจูเรียนรู้แล้วก็เข้าใจว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกัน ครอบครัวของต้นน้ำอาจจะ เปิดกว้างมาก แต่ครอบครัวของชมพูเขาอาจจะยัง ยึดติดกับสิ่งเดิมๆว่า ลูกผู้หญิงก็ต้องแต่งงานกับผู้ชายสิอะไรแบบนี้ ใช่เรามันทำให้เรารู้สึกว่า จริงๆเราสามารถที่จะ ค่อยๆเปลี่ยนวัฒนธรรมความคิดของสังคมเราได้อย่างเงี้ย
วันปล่อยมือเธอไปไหน จะเป็นกำลังใจ
ด้วยความที่เราสนิทกันมากขึ้น การแสดงก็คือ flow ขึ้น ก็คือเหมือนมองตาแล้วก็รู้แล้วว่าจังหวะต่อไปที่เขาจะเล่นหรือเราจะเล่นคืออะไรอะไรเงี้ย
เหมือนบางทีแบบ เราไม่รู้เรา สมมติว่าเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นรอบตัวเรา แล้วเรามองหน้ากันก็จะรู้แล้วว่าอีกคนรู้สึกยังไงอะไรประมาณนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้เป๊ะแต่ก็ใกล้เคียงแบบว่าพอมาพูดว่าเออรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่กันแบบทั้งเพื่อน partner ทั้งแบบเป็นเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันเล่นหยุ่มหยิมหยุ่มหยิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเขาชอบ ก็ดีใจที่เขาชอบ
คือเราว่าเราไม่ได้แบบเขาเรียกว่าเติมเคมี แต่เรียกว่าเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ใช่ค่ะ
พอเรารู้ว่าคนนี้จะต้องแบบคือเรารู้อะเรารู้กันว่าเราอะจะต้องทำงานด้วยกันไปเรื่อยๆแน่นอน หรืออนาคตเราอาจจะแบบจับไปแบบเล่นกับคนอื่นบ้างรวมๆบ้างเราก็ไม่รู้แต่ว่าอย่างน้อยๆความสัมพันธ์เรายังอยู่อะความสนิทใจเรายังอยู่เรายังคุยกันยังเล่นกันมันก็เลยแบบสนิทกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้น มันก็เลยเป็นแบบนี้มั้งคะ
เก่งขนาดเนี้ยไม่รักเธอได้ไงเพราะจะเป็นที่หนึ่งของ
จริงๆน้องเป็นนักแสดงที่ดีมากๆนะคะ หมายถึงว่าจูนเป็นคนชอบนักแสดงที่ เขาต้องทำการบ้านมาเยอะประมาณหนึ่งอะก่อนที่จะมาถึงซีนคือเขาจะไม่คือมิวนิกเนี่ยจะไม่มีการมาแบบซีนนี้จะต้องทำอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาทบทวนมาอย่างดีและเขารู้หน้าที่ของเขาว่าณเวลาซีนต่อไปคืออะไรอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้พอเราเป็นที่เป็นเราที่เป็น partner อะรู้สึก ไม่เหนื่อย เพราะว่าเขาก็เต็มที่และเราก็เต็มที่พอสองคนที่เต็มที่มันมาอยู่ด้วยกันอ่ะมันเลยทำให้ทุกอย่างมันดีและในเวลาที่มันรวดเร็วอะค่ะมันแบบไม่ใช้เวลานานอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่เปลือง energy มันดีแฮะมันแบบมันทำงานร่วมกันง่ายใช่
อยากจะคว้าหัวใจเธอมาไว้ข้าง
ก็ที่เราเจอกันบ่อยอย่างซีนที่แบบว่า หนูต้องซ้อนน้องหรือว่าน้องต้องซ้อนหนูอะจักรยานด้วยความที่แบบอุ้ยปั่นจักรยานง่ายมากเลยแต่จริงๆพอมันมีแรงโน้มถ่วงข้างหลังอะเราสามารถยกล้อจักรยานนั้นได้ซึ่งแบบหนูกรี๊ดตกใจก็คือเฮ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยที่เจอกันบ่อยๆใช่
ใช่คือด้วยความที่เราคลุกคลีกับจักรยานที่สุดในเรื่อง เพราะงั้นเราก็ เจอจักรยานยกล้อบ่อยมาก
ใช่
ถ้าเกิดทุกคนเห็นในเรื่องก็คือเลิฟแบบ ใช้การเขย่งในการแบบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันสูงอะล้อมันสูงมากค่ะ
หรือแม้แต่แม
ใช่
วคุณสมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเขาก็มีความตกใจหรือว่าแบบทุกคนเงียบๆนะคะแบบบางที
แมว เออใช่
ผู้กำกับก็จะบอกว่าเงียบๆนะทุกคนค่อยๆก้าวค่อยๆบางทีน้องแมวเขาสามารถเจอผู้คนได้แต่ว่าถ้าเสียงดังเขาก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องช่วยกันควบคุม
กองถ่ายของเราอ่ะคือมันเป็นกองอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือน location อ่ะมันไม่ได้มี location เยอะมากส่วนใหญ่ก็คือบ้านร้านชำ ร้านเสริมสวยร้านชำมหาลัยมีแค่ประมาณนี้เพราะงั้นอ่ะ คิวถ่ายอ่ะส่วนใหญ่ก็คือจะแบ่งแบบวันนี้เป็นวันของมิวเลิฟวันนี้เป็นวันของจูมิวนิก เพราะงั้นอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าพอมันแบ่งแบบเนี้ย ทุกวันนั้นของแต่ละคู่อ่ะมันจะเต็มไปด้วยคู่นั้นทั้งวัน มันเลยกลายเป็นว่า นักแสดงทุกคนอะพะวงมากว่าแบบซีนต่อไปจะต้องท่องอะไรต่อทุกคนจะแบบบทอยู่ในหัวเยอะมากมันเลยกลายเป็นว่าไม่มีเวลามาเล่นสนุกเยอะเหมือนกองอื่นๆอะ
มันเหมือนเป็นกองแรกที่หนูไม่ได้นอนพัก และ
ระหว่างกองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่และเป็นกองแรกที่หนูไม่ต้องยกเก้าอี้มาเพื่อนอนอ่ะหนูก็คือเข้าทุกซีนพักผ่อนของหนูคือนั่งโซฟาปุ๊บอามาแล้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนต้อง standby ตลอด
ใช่เพราะมันเป็นเรื่องของ location ด้วยที่แบบอันนี้เป็นของใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
รักเลยอยากคว้ามากอดจะยอมยกรางวัลคนเก่งให้แค่เธอ
นิยามความรักสำหรับหนู หนูว่า ความรัก ก็คือความรัก แล้วแบบ มันไม่ได้จะต้องมา just ว่าต้องเป็นใครกับใคร หนูคิดว่าทุกคนเป็นมนุษย์ทุกคนมีความรักได้ หนูว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นไม่มีคำว่าแปลก หนูว่าเป็นความสบายใจมากกว่าซึ่งหนูก็เป็นคนหนึ่งที่รักความสบายใจมากการที่เรามีความรักเราก็อยากสบายใจไปด้วยมีความสุขไปด้วยไม่ชอบที่จะต้องแบบ คอยต้องมาแบบระวังนู่นระวังนี่อุ้ยกลัวว่าคนจะมองยังไงอะไรหนูไม่ได้สนใจหนูรู้สึกว่าฉันสบายใจที่จะรักฉันก็พอจะแล้วใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้สึกว่าความรักเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันมักดีเสมอ รู้สึกว่าความรัก ถ้าเรามีสติในความรักเรา ความรักจะนำพาไปให้แบบ เราเป็นคนที่ดีขึ้นนะใช่
สำหรับจูความรักเป็นอะไรที่พิเศษ มันเป็นสิ่งที่ ทำให้เรามีหลากหลายอารมณ์ ทั้งมีความสุขแล้วก็เศร้า แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ความรักที่ดีมันคือการที่ partner คนนั้นของเราจะต้องอุ้มชูเราได้ โอบกอดเราได้ในวันที่เราอ่อนแอ คือมันไม่ได้ เพราะว่าความรักมันไม่ได้แบ่งแยกไงคะว่า คนนี้จะต้องเป็นคนนำ คนนี้จะต้องเป็นคนตาม วันไหนที่ใครรู้สึกเข้มแข็งกว่า คนนั้นก็เป็นผู้นำได้ วันไหนที่ใครรู้สึกอ่อนแอกว่า คนนั้นก็เป็นผู้ตามได้ แต่เขาจะต้องโอบกอดกันและ ผ่านอุปสรรคหลาย ๆ อย่างไปด้วยกันให้ได้ อย่างเงี้ย มันคือความรักที่ดี
แต่แบบ ที่แบบเพิ่งไม่ใช่เพิ่งเรียนรู้แต่ว่าจริงๆความรักไม่ใช่แค่มนุษย์อะ สิ่งของสัตว์ทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าเรารัก หนูว่า
รักเธอในทันใดให้เธอเป็นฉันคนเดียวในใจของฉัน
รักแรกของหนู หนูเชื่อในรักแรกแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นคนแรก รักแรกของหนูต้องเป็นรักแรกที่แบบว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ต้อง perfect หนูไม่ชอบความหวือหวาหนูชอบความใช้ชีวิตง่ายๆ feel เหมือนอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่เป็นครอบครัวกันอยู่เป็นคนรักกัน แล้วแบบ ต้องเป็นบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่แค่คนอะ สิ่งของหรือว่าสัตว์อะที่หนูรู้สึกว่าฉันสบายใจเมื่อไหร่ที่ฉันรู้สึกว่าโอ๊ยฉัน down จังเลยฉันอยากเติมอะขอเติมหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่ามันคือรักแรกของหนูไม่ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ตามจะเกิดก่อนหรือเกิดหลังก็คือรักแรกของหนูค่ะ
รักแรก love เลี้ยง sugar glider ได้ไหม คือแบบเป็นความรู้สึกที่รู้แบบ รู้สึกถึงความเจ็บจี๊ดแบบตอนที่น้องเขาไม่อยู่อะมันเป็นความรู้สึก คือตอนนั้นอยู่ป.4 แล้วก็แบบเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่แบบเด็กๆแบบตัวจิ๋วๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า มันคือความเอาใจใส่ทั้งแบบการให้อาหารการเลี้ยงดูหรือว่าการที่แบบ มีเขาเป็นเพื่อนอีกหนึ่งตัว <laughs> อีกหนึ่งตัวอะไรเงี้ยเป็นสิ่งมีชีวิตใช่เรารู้สึกว่ามันก็เหมือนกันการที่เราจะรักใครสักคนหรือว่ารักอะไรสักอย่างเราต้อง เลี้ยงดูดูแลเอาใจใส่เขาอะไรเงี้ยแล้วตอนที่แบบเขาไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบตอนแรกที่แบบเขาไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็มีโทษตัวเองว่าพอเราดูแลเขาไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็น่าจะ relate กับความรักในรูปแบบคนรักได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ว่ารักแรกเลยคือ sugar glider
ของจูนเนี่ยจูนพยายามคิดอยู่นานมากว่ารักแรกของจูนก็คงเป็นป๊าป๊ามาม่า ที่แบบว่า เป็นคนแรกที่รู้สึกว่าแบบ รักแบบไม่รู้ไม่มีเหตุผลก็อาจจะมีเหตุผลว่าไอะอย่างของเลิฟเป็นรักเพราะว่าเลิฟ take สิ่งนั้นแต่สำหรับจูนคือจูนโดน take มาแล้วจูนรู้สึกว่า จูนอบอุ่นกับการมีป๊าป๊ามา มากๆแบบ แล้วก็คงเป็นคนที่รักที่สุดในชีวิตตลอดไปอย่างเงี้ย
ก็ยกทั้งหัวใจให้แค่เธอ ก็เธอเก่ง
หนูเติบโตมาแบบเด็กต่างจังหวัด แน่นอนว่าหนูคุ้นชินกับร้านชำมากๆรอบตัวหนูเคยอยู่ในแม่เคยแบบเช่าร้านอยู่ในตลาดเพราะแม่ทำเบเกอรี่ขายแล้วหนูก็จะต้องแบบรู้จักร้านชำอะไรอย่างเงี้ยว่ามีอะไรบ้างสิ่งแรกก็คือตู้ใส่น้ำที่เป็นสแตนเลส ใช่แล้วก็จะมีพวก อันนี้คือพูดทุกรายการก็คือ
เก๊กฮวยอีกแล้วพี่เขาบอกเก๊กฮวย
ใช่น้ำส้มตอนนั้นขวด3 บาทแต่ตอนนี้น่าจะแพงแล้ว พอหนูไปอยู่ในกองคุณวาฬหนูรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายคิดถึงตอนเด็กๆที่แบบเอ้ยเราวิ่งซนเราต้องแบบเข้าไปมันจะมีกลิ่นบางอย่างที่เป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของร้านชำอะความแบบ บอกไม่ถูกเหมือน feel เหมือนแบบ ฝนตกลงดินแล้วเราได้กลิ่นดินอะ feel ใช่ความรู้สึกนั้นนะคะแล้วก็ ของในร้านคุณวาฬที่หนูไม่เคยเห็นอาจจะเป็นพวกแบบ แชมพูสมัยใหม่หรอก็ไม่ มันมีอะไรนะ อ๋อไอถั่วทอด ถั่วแผ่นใช่ถั่วแผ่นอันนั้นอาจจะมีแต่ตอนนั้นหนูไม่เห็นหนูไม่รู้จัก แล้ว <laughs> หนูอยากความอยากรู้ รสชาติเป็นไง
ได้เหรอ
ชิมเหรอ
<laughs> ชิมอันนั้นอันใหม่
อ๋อ
ก็เลยว่า ไปร้านของเจ้าของร้านเขามันจะมีหนูก็เลยแบบขอชิมได้ไหมรสชาติเป็นไงก็อร่อยดีแต่ว่า
อ๋อ
ก็แปลกๆอ่ะก็เราไม่เคยแต่ไม่แย่อยากรู้ว่าใช่อยากรู้ว่าสมัยก่อนเขากินยังไงกันแต่ว่าที่เห็นชัดคือแล้วแบบจำได้สุดก็คือขนมโก อะไรอ่ะ บ๊วยที่เป็นแผงแล้วต้องดึงเท่านั้นถึงใช่อันนั้นเห็นแบบสมัยก่อนใช่มันทำให้หนูคิดถึงแบบ ในช่วงวัยเด็กของหนูค่ะ
ร้านชำในความทรงจำลืมคืออยู่ในตลาดที่ มี ไข่ที่แบบขายเป็นแผง แล้วก็ ข้าวสารที่แบบเป็นถุงใหญ่ๆอะค่ะแล้วแบบเหมือนตักแล้วก็ชั่งน้ำหนักอะไรเงี้ย ใช่
คือจูนอะรู้จักร้านชำนะคะแต่ว่าจูนเกิดมาคือแบบมีมินิมาร์ทหน้าบ้านจูนแล้วอะ โตมากับมินิมาร์ทแต่ว่าร้านชำที่แบบเห็นบ่อยๆอะคือร้านชำตรงมหาลัย ตรงแบบว่าเวลาจูนเดินเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นซอยแล้วเขาจะมีร้านชำ ที่แบบเก่าๆนิดนึงแล้วเขาก็จะแบบว่ามีคุณลุงคุณป้านั่งขายอยู่แล้วก็จะเป็นขนมซองเล็กซองละ5 บาทอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันดีนะสำหรับคนที่แบบมีงบน้อยอะไรเงี้ยไม่พอที่จะแบบซื้อขนมถุงละ20แล้วก็ซื้อขนมถุงละ5-6 บาทได้อย่างเงี้ย
หรือว่าแค่อยากกินจุบจิบ
อยากกินนิดเดียวหรืออยากกินอะไรแบบ อยากรำลึกความหลังรสชาติเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีขาย
มาไว้ข้างๆกายจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเดียว
เรารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีทองของพี่มิว รู้สึกว่าพี่มิวแบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ได้ก้าวขาไปจะเรียกว่า ก็เต็มทั้งสองก้าวสำหรับ สายแฟชั่น มากๆ คือเขาแบบว่า โดนแบรนด์หลายแบรนด์แบบจับจอง จับจ้องอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า พี่มิวไปได้ไกลมากกว่านี้อีก แล้วก็เชื่อว่าพี่มิวแบบรัก ในสิ่งที่ทำแล้วก็เต็มที่มากๆ ก็ จะ support จนถึงแบบที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบพระคุณจ้ะ
ได้
ของหนูก็ เอาจริงอาจจะเป็น3 หรือ 4 ปีหนูไม่แน่ใจที่หนูอยู่กับน้องแต่หนูคิดว่า มันเหมือนการเริ่มต้น มากกว่าที่ ก้าวต่อไป คือก้าวต่อไปมันก็เป็นอีก step หนึ่งแต่หนูรู้สึกว่า มันจะมีช่วงเวลาที่เราได้ทำงานด้วยกัน มันก็ happy ดี หนูก็อยากเห็นน้องแบบน้องเป็นสาย beauty หนูอยากเห็นน้องแบบว่า บิลบอร์ด หรือว่าหน้าจอเป็นรูป love รักหนูว่าน้องมาสายนั้นไม่ได้แปลว่าน้องจะไปสายอื่นไม่ได้แต่คิดว่าในอนาคตน้องอาจจะมีอะไรให้เล่นอีกเยอะไม่ว่าจะแฟชั่น beauty เท่ทุกอย่างหนูว่าน้องจะมีอะไรให้เล่นค่อยๆเล่นไปก็ดี หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่เชื่อว่าเป็นได้
สาธุค่ะ
ก็อยากจะบอกว่า จริงๆน้องเป็นคนตั้งใจกับทุกๆอย่างมากๆอยู่แล้ว เราหมายถึงว่าเราเป็น partner กันมาถ่ายทำเสร็จมาแล้วเรื่องนึงเนี่ย เรามีการคุยกันเรา deep talk กันบ่อยมากแต่จูนอยากจะ cheer up น้องว่า you มั่นใจได้เลยสิ่งที่ you ทำมันแบบ มันดีมากๆแล้วในระดับหนึ่งไม่ต้องกังวลอะไรเลยแค่เป็นตัวของตัวเองตั้งใจทำในสิ่งที่อยากจะทำแบบเดิมต่อไปนั่นแหละดีแล้วแล้วก็ แค่อยากบอกว่า จูนไม่ใช่คนที่ perfect อะ จูนอาจจะ เป็น partner ที่ไม่ perfect ในบางเรื่องก็ได้ไม่รู้นะแต่ว่า จูนแบบพยายาม ที่จะ เข้าใจน้อง มากๆแล้วก็ อยากให้เป็น partner ด้วยกันต่อไปอีกยาวๆแล้วก็ พากันไปไกลให้ได้ไกลมากที่สุดเท่าที่เราสองคนจะทำได้เพราะว่าก็เคยคุยกันไว้ว่าแบบจุดมุ่งหมายเราอยู่ที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้กดดันเพราะเคยสัญญากันไว้ว่าโอเคจุดมุ่งหมายเรามีแต่เราจะไม่กดดันกันละกันนะถ้าสุดท้ายมันไปไม่ถึงไม่เป็นไรเราแค่ทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรแค่เนี้ย
ก็ยกทั้งหัวใจให้แค่เธอ